มีความคิดอยู่ในหัวมานานและเรื่องของเกี่ยวกับฟุตบอลกับการเมือง
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ค่อยพูดถึงนะ
ใช่ครับ
หรือว่าพูดไม่ได้ก็ไม่รู้นะยิ่งเฉพาะในประเทศนี้นะ
ฟุตบอลกับการเมืองเนี่ยมันคนละเรื่อง
อืมฮึ
แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกันที่ไม่สามารถแยกได้
อืม
กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เริ่มจาก ชนชั้นแรงงานครับก็เหมือนแบบโรงงาน
อืม
A โรงงาน B เนี่ย
อืม
เหมือนแบบเลิกงานแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรกันก็หา
อืมอืมอืม
กีฬาเนี่ยมาเล่นกัน
อืม
และกีฬาที่เป็นยอดนิยมก็คือฟุตบอล ฟุตบอลเนี่ยก็ถูกเผยแพร่โดยข้าราชการชั้นสูง
เดี๋ยวนะ มันก็กลับหัวกลับหาง
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
นี่คือประเทศเราครับ นี่คือประเทศเรา
กลับหัวกลับหางเพราะว่าเมื่อกี้เล่าบอกว่าเมืองนอกก็เป็นแรงงานถูกต้องไหม
working class ขึ้นบน ใช่ครับ
เออมันดูมัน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 
คนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลของสโมสรกองทัพเนี่ยก็คาดหวังในเรื่องของยศของตำแหน่ง
อืม
อยากทำงานของรัฐวิสาหกิจก็อยากจะต่อยอดในเรื่องของอาชีพของ การทำงานนั้น
จากเขาเรียกว่าอะไรนะข้าราชการหลวง
ๆใช่
ทำบอลมาเรื่อยๆเป็นเราเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างวันนี้ท้องถิ่นนิยม
ใช่
นี่นี่ลึกไปใหญ่อีกแล้วนะ
ครับ
กลายว่าเรื่องของการเมืองเข้ามาเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืมเกินร้อยด้วยผมว่า
เกินร้อยเลยเหรอ บัตรไลแล้ว คลิปนี้จะโดนแบน
Now I got no patience. So sick of complacent. The T, the E, the F, the I, the A, the N, the C.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Liberate Football นะครับพูดคุยฟุตบอลแบบเสรีชนนะฮะ
ใช่ครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ subculture ของฟุตบอลนะครับวัฒนธรรมเนี่ยในโลกของฟุตบอลเนี่ยนะครับมีมากมายหลายชนิดนะครับในวันนี้ที่พี่ชุชวนมาคุยเนี่ยวันนี้พี่ชุอยากจะให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมฟุตบอลเนี่ยแบบไหนดีครับ
อืม คือจริงๆเนี่ยมีความคิดอยู่ในหัวมานานและเรื่องของเกี่ยวกับฟุตบอลกับการเมือง
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ค่อยพูดถึงนะ
ใช่ครับ
หรือว่าพูดไม่ได้ก็ไม่รู้นะยิ่งเฉพาะในประเทศนี้นะ สังเกตปะ
ก็น่าจะพูดยากหน่อย
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่าเราเนี่ยมีแบบมี mindset ที่โดนผลิตซ้ำวาทกรรมในของหลายรุ่นๆนะครับว่าฟุตบอลกับการเมืองเนี่ยมันคนละเรื่อง
อืมอืม อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกันที่ไม่สามารถแยกได้เลยจริงๆอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นในประเทศนี้เนี่ยเราก็จะเห็นป้ายตามข้างสนามฟุตบอลนะครับขอบคุณท่านจุดๆๆนักการเมือง
อืม อืม อืมอืม อืม
หรือแม้กระทั่งประธานสโมสรหรือแม้กระทั่งคนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย
อืม อืม
มา มีส่วนร่วมกับฟุตบอล
อืม
แล้วอย่างนี้เราจะบอกได้เหรอครับว่าฟุตบอลกับการเมืองเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันจริงๆหรอ
อืมอืมอืม
ถึงขนาดนี้แล้วก็เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าฟุตบอลหรือกีฬาเนี่ยมันแยกกับการเมืองได้จริงๆหรอ
อืมฮึซึ่งอยากจะถามอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ที่ผมจะถามคำถามแรกเลยผมจะนึกถึงฟุตบอลต่างประเทศที่เขาจะมี
ครับ
culture ที่แบบชัดเจน
ใช่ครับ
แล้วก็มีท้องถิ่นนิยมก็ไม่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ
จุดเริ่มต้นของฟุตบอลจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากนายทุนใช่ปะ
ใช่ครับ
มาจากแรงงานใช่ไหม
ใช่ครับมาจาก working class เป็นหลักเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เริ่มจากชนชั้นแรงงานครับก็เหมือนแบบโรงงาน
อืม อืม
A โรงงาน B เนี่ยเหมือนแบบเลิกงานแล้วไม่รู้จะทำอะไรกันก็หากีฬาเนี่ยมาเล่นกัน
อืม อืมอืมอืม อืม
และกีฬาที่เป็นยอดนิยมก็คือฟุตบอล
อืม
ก็คือโรงงาน A เตะกับโรงงาน B เนี่ยจนพอไปเตะบ่อยๆขึ้นบ่อยๆขึ้นจนมีการแข่งขันระหว่างตัวแทนของพนักงานในโรงงาน
อืม
A หรือโรงงาน B เนี่ยก็มาแข่งขันกันจนจากกึ่งอาชีพกลายเป็นอาชีพแล้วก็มีสมาคมฟุตบอลขึ้นมา
อืม
แล้วถามว่ามีความผูกพันท้องถิ่นกับชาวเมืองยังไงก็บอกเลยว่ามีตัวอย่างหลายเคสมากครับอย่างเช่นคุณเกิดในเมืองมิวนิกหรือคุณจะเกิดในเมืองดอร์ทมุนด์
อืม
หรือจะเมืองใดๆก็ตามเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยจะมีเกี่ยวกับการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
โรงงานเหมืองแร่หรือโรงงานสิ่งทอเป็นตัวแทนเนี่ยของชาวเมืองอย่างเช่นแบบคนที่ทำงานในโรงงาน
อืม อืม
คนที่ทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของบริษัทเนี่ยไปแข่งการทำงานของชนชั้นแรงงานเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์จะหยุดงาน
อืม
ก็อาจจะแข่งขันจริงจังแล้วทีนี้ถามว่าความผูกพัน local ของคนท้องถิ่นเนี่ยมียังไงก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูอะในโรงงานเฮ้ยไอ้นี่เตะบอลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูนะเว้ยแล้วพอไปดูปุ๊บก็จะมีญาติพี่น้องหลายๆคนก็จะไปดูกันว่าเนี่ยแหละมันคือตัวแทนของเมืองตัวแทนของชุมชนเราตัวแทนของท้องถิ่นเราเนี่ยนี่จึงเป็นที่มาของคำว่า
อืมอืม
support your local team ครับ
อืมอืมอืมเอ่อวิถีของฟุตบอลของเขาค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะ
ใช่ครับเพราะว่าวัฒนธรรมของเขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่สิบปียี่สิบปีนะครับแต่
อ่า อืมอืม
ผ่านมาเกือบร้อยปีแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ขนาดถ้วย เอฟ เอ ครับของอังกฤษอะครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบ
อืมอืม
เอฟ เอ ครับของอังกฤษใช่ไหมครับก็ เอฟ เอ ครับเนี่ยจะ feel เหมือนบอลเดินสายมาก่อนเพราะว่าทุกดิวิชั่นตั้งแต่ดิวิชั่นแปดยันถึงพรีเมียร์ลีกหรือสมัยก่อนเป็นดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยทุกทีมก็จะมาแข่งขันในรายการนี้หรือแม้กระทั่งลีกคัพเองก็ตามเนี่ยมันก็ต่อให้ทีมของเราเนี่ยอยู่ดิวิชั่นน้อยกว่าอะไรกว่าเขาก็จะเชียร์เพราะว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนท้องถิ่นจริงๆครับ
อ่าอ่า อืม อ่าฮะ อืม ไม่แปลกนะที่เขาจะเขาเรียกว่า มี supporter ตัวจริงอ่ะ
ใช่ครับ
คือทีมจะล้มลุกคลุกคลาน
ใช่ครับ
จะยังไงก็แล้วแต่นะ
ใช่ครับแล้วมันก็จะมีคำที่ปลูกฝังกันในแต่ละรุ่นสู่รุ่นคือคำว่า
อืม
from father to son ครับจากพ่อสู่ลูกเรามักจะเห็นในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย
อ่า อ่า อืม
ในการจูงมือกันของพ่อสู่ลูก
อืม
เข้าสนามแล้วก็นึกถึงคำของพี่สเตฟานบอกว่าคนที่เขารักฟุตบอลจริงๆอ่ะกูจะตายวันไหนก็ได้นะเว้ยแต่ขอไม่ตายเสาร์อาทิตย์นะ
อืม อืม
กูกลัวไม่ได้ดูบอล
เออทีนี้ทุกวันเนี้ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs> ครับ
นะเรื่องของนายทงนายทุน
ครับ ใช่
ท้องถิ่นนิยมมันก็โดนลดบทบาทไปบางครั้งเจ้าของทีมไม่ฟังเสียงแฟนบอลอีก
ใช่ ใช่
เป็นยังไงบ้างความ ที่มีอิทธิพลของพวกนายทุน
ความก็มันจะมีในในช่วงที่ จะมีการก่อตั้งซูเปอร์ลีกขึ้นมาในช่วงของยุโรปนะครับคือ
อืม
หลายๆสโมสรเนี่ยมีการต่อต้านในเรื่องของซูเปอร์ลีก
อืม
มันจะมีประโยคผมจำไม่ได้แล้วว่าสโมสรไหนเป็นคนทำ It was created by
อืม
working class ก็คือมันฟุตบอลเนี่ยมันสร้างมาจาก
อ่า
working class but it was still by businessman ก็คือฟุตบอลเนี่ยมันถูกขโมยโดยนักธุรกิจ
อืมจบเรื่องของเกี่ยวกับท้องถิ่นนิยมแล้วก็นายทุนฟุตบอลนอกนะ
ครับ ครับผม
กลับมาบ้านเราอะ ทีนี้ละ
<laughs> จะหาทางลงยังไงเนี่ย
ทีนี้ละคุกเลยทีนี้เสี่ยงคุกเลยดิ
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่ารายการนี้ผมกล้าคุยแล้วกัน
โอเคครับขอ
แบบ free speech เลยนะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติครับผม
<laughs> กลับมาบ้านเรา
<laughs> ครับผม
ของเราเนี่ยประเด็นหลักๆเลยยังไม่มีแฟนบอลที่เป็นเจ้าของแบบแบบเมืองนอกเขาอะ
แบบสไตล์แบบเหมือนที่บุนเดสลีกาที่ห้าสิบบวกหนึ่งหรือเปล่าครับ
อ่าใช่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 
เพราะว่าการต้นกำเนิดของเราเลยเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปในเมื่อสมัยฟุตบอลเนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยใหม่ๆเลยนะครับเราต้องเท้าความย้อนกลับไปขนาดนั้นเลยเพราะว่า
อืมฮึ อืมฮึ
เอ่อในหลวงรัชกาลที่หกนะครับได้มีการส่งข้าราชการหรือนักเรียนที่เป็นนักเรียนทุนเนี่ยครับไปเรียนที่อังกฤษเพราะว่าเป็นแม่แบบของการศึกษาโลก
อืม อืมฮึ อืมอืมอืม
ที่อังกฤษนะครับแล้วทีนี้ปุ๊บอะนักเรียนทุนพอเรียนจบปุ๊บอะไรจบปุ๊บเนี่ยก็กลับมาเป็นข้าราชการที่สยามแล้วทีนี้ปุ๊บฟุตบอลเนี่ยก็ถูกเผยแพร่โดยข้าราชการชั้นสูง
อืม เดี๋ยวนะ มันก็กลับหัวกลับหาง
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
นี่คือประเทศเราครับนี่คือประเทศเรา
กลับหัวกลับหางเพราะว่าเมื่อกี้เล่าบอกว่าเมืองนอกก็เป็นแรงงานถูกต้องไหม
working class ขึ้นบนใช่ครับ
เออมันดูมัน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 
มันดูกับหัวกับหาง
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าว่าว่าต่อว่าต่อ
ครับผมแล้วพอทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอกีฬาเนี่ยฟุตบอลเนี่ยครับ
อืม อืม
ของเราเนี่ยมันเป็นของชนชั้นสูงแล้วใช่ไหมครับ
อืม
คนที่เล่นก็เป็นใครข้าหลวง
อืม
ข้าราชการ ต่างๆนานาจะสังเกตได้ว่าในช่วงของการมีสโมสรฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ชื่อสโมสรหลายๆสโมสรเนี่ยไม่ได้มีสโมสรที่มาจากชนชั้นแรงงานเลยนะครับ
อืม
การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็เป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม อืม
ธนาคารกรุงไทย
อืม
ธนาคารกสิกร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นต้นนะครับกรมศุลกากร
อืม อืม อืม
ชื่อตัวอย่างอย่างที่เรายกมาเนี่ยไม่หน่วยงานข้าราชการก็เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
อ่าถูกต้องใช่
แล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมามองแล้วว่าทำไม เราถึงไม่มีแฟนบอลที่เรียกว่าเป็น working class ตั้งแต่ตอนแรก
อืมอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เราเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็คนที่จะมาดูเนี่ยก็จะเป็นพนักงานในส่วนของภูมิภาคนะครับ แล้วก็มันมีในเรื่องของการมาเชียร์แบบมาเชียร์องค์กรเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันไม่ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของแฟนบอล
อืม
แล้วลีกอาชีพเนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ถึงแก่นแท้ของคำว่ากึ่งอาชีพเลยจริงๆ เพราะว่า
อืม
เลิกงานแล้วค่อยไปเตะ
อืมอืม
เลิกงานแล้วค่อยไปเตะ แล้วจนผ่านมายุคสมัยใหม่ที่มันค่อนข้างจะทันสมัยหน่อยก็เป็น ยุค แปดสิบ เก้าสิบ หรือ สองพัน ต้นเนี่ย ก็จะเป็นในช่วงของกึ่งอาชีพ
อืม อืม
ถึงแม้จะมีลีกที่มีชื่อสปอนเซอร์นู่นนั่นนี่ก็ตามแต่ก็ยังเป็นกึ่งอาชีพอยู่ดี
อืม
เพราะว่าคนก็คาดหวังกับเรื่องของลาภยศกับการทำงานต่อในหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจตอนนั้น
อืม อืม
เช่นคนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลของสโมสรกองทัพเนี่ยก็คาดหวังในเรื่องของยศของตำแหน่ง
อืม
อยากทำงานของรัฐวิสาหกิจก็อยากจะต่อยอดในเรื่องของอาชีพของการทำงานนั้นๆ เพื่อที่จะผูกว่าเลิกแขวนสตั๊ดแล้วเนี่ยก็จะมีอาชีพรับรอง
อืม
มันยังไม่มีความเป็นมืออาชีพเต็มตัวแล้วในส่วนของ supporter นะครับ การเข้าถึงเนี่ยมันมันไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ที่มากพอแล้วก็มันไม่ได้มีความผูกพันกับท้องถิ่นครับ เลยทำให้วัฒนธรรมการเชียร์ของบ้านเราเนี่ยครับ
อืม
ในช่วง แปดสิบ เก้าสิบ ถึง สองพัน ต้นนะครับ มันค่อนข้างที่จะเจือจางมาก จนผ่านมาในยุคของ สองพันหก เป็นต้นไปครับ
อ่าใช่
ทีมแรกที่บุกเบิกในเรื่องของ Support Your Local Team ก็คือชลบุรี
อืม
เราเห็นได้ชัดเลยแม้ว่าเทโรจะมาก่อนในช่วงนั้น
อืม
แต่ไม่ได้มีความผูกพันกับท้องถิ่นเพราะว่าเทโรเนี่ยเป็นทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่
อืม อืม
ด้วยการโปรโมทด้วยการประชาสัมพันธ์ต่างๆนานา
อืม
แม้ว่าจะเป็นสโมสรพันธมิตรกับทีมทีมหนึ่งในยุโรป
อืม
แต่ไม่ได้มีการปลูกฝังในเรื่องของท้องถิ่นนิยม แต่ถ้าตัดภาพมาที่ชลบุรีเนี่ยเราเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า
อืมอืมใช่
คนท้องถิ่นในช่วงบุกเบิกเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยชลบุรีเนี่ยแฟนบอลเต็มสนามแทบจะทีมแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็แฟนบอลเก่าแก่คลาสสิกอย่างท่าเรือเนี่ยก็ขึ้นมาเหมือนกัน
อืม อืม อืม
แล้วทีมใหม่แกะกล่องอย่างสโมสรเมืองทองเนี่ยก็ค่อยๆมีรากฐานทางวัฒนธรรมการเชียร์ขึ้นมาเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าประเทศของเราเนี่ยจะผ่านในยุค
อืม
สองพันหก เป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมการเชียร์แล้วก็มีในส่วนของของเพลง
อืม อืม
ของ การตกแต่งอัฒจันทร์การแสดงสัญลักษณ์ป้ายผ้าก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันครับ
อืม อืมฮึจากเขาเรียกว่าอะไรนะข้าราชการหลวง
ใช่
ทำบอลมาเรื่อยๆเป็นเราเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างวันนี้ท้องถิ่นนิยม
ใช่
นี่นี่ลึกไปใหญ่อีกแล้วนะ
ครับ
กลายว่าเรื่องของการเมืองเข้ามาเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืมเกินร้อยด้วยผมว่า
เกินร้อยเลยเหรอ บัตรไลแล้ว คลิปนี้จะโดนแบน
<laughs> ไม่มีใครไม่เกี่ยวกับการเมืองครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าจากภาพที่เราเห็น หรือสโมสรใหญ่สโมสรหนึ่งเนี่ยก็เป็นอดีตนักการเมืองชื่อดัง
อืมฮึ อ่า
มา ทำทีมฟุตบอลซื้อสโมสรแล้วก็มีการ
อืม
rebrand แล้วก็ไปทำทีมของตัวเองที่จังหวัดของตัวเอง
อืมฮึ อืมฮึ
อืมก็นี่ก็เป็นการทำทีมของนักการเมือง
อ่าฮะ
แล้วก็เป็น แล้วก็หลายๆทีมก็มองผู้ใหญ่ท่านนี้ว่าเป็น role model ในการทำของฟุตบอลนักการเมืองหลายๆคนก็เข้าสู่วงการนี้
อืม
ในการทำฟุตบอลครับ
จะเรียกว่าบ้านใหญ่ทำบอลทำบ้านใหญ่ครับที่การเมืองเขาใช้คำว่าบ้านใหญ่ใช่ไหม
โอ๊ย อ๋อ ก็มีหลายบ้านเลยทีเดียวแบ่งตามภูมิภาค
ก็คือท่านครับ ช่วยทำฟุตบอลให้หน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ภาพที่เราเห็นมันเป็นแบบนั้นครับใช่ครับ
อืม อีหลอบนั้นนะ มาฟูมฟักเกี่ยวกับฟุตบอลสร้างชื่อให้ตัวเอง
ใช่
ซึ่งทำให้ตรงนี้มันมีปัญหาอย่างที่เราเห็นเลยเอ่อแฟน supporter เนี่ยจะมาเชียร์กันเฉพาะกระแสดี
ใช่ครับเพราะว่าก็ย้อนกลับไปในเรื่องตอนแรกที่เราพูดกันคือ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าความผูกพันในท้องถิ่นเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
ถ้าสังเกตดีๆคือสโมสรที่เป็นจังหวัดส่วนใหญ่จะมีความเข้มข้นในการเป็นท้องถิ่นเนี่ย
อืม
ค่อนข้างน้อยมาก
อืม
แต่ถามว่าน้อยมากถามว่าในที่นี้มีไหมมีครับ
อืม
แต่แต่เห็นภาพน้อยมากเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรครับเขามันมันมีในเรื่องของ support your local team มันน้อยครับแล้วก็
อืม
การโปรโมทจากสื่อเองหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่ดูแลเองเนี่ย
อืม
ก็ ไม่ได้ ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวางเลยทำให้แบบ
อืม
เรื่องท้องถิ่นนิยมอะไรพวกนี้จะหนักไปทางทีมต่างจังหวัดหรือ
อืมอืม
แม้กระทั่งทีมในปริมณฑลทีมหนึ่ง
อืม
ก็เป็นคนท้องถิ่นหรือทีมในเมืองหลวงทีมหนึ่งเนี่ยก็จะเอ่ยถึงย่านชุมชนของตัวเองบ่อยเพราะว่าเขามีความ
อืม อืม
proud ในเรื่องของ
อืมอืม
ความเป็นท้องถิ่นนิยม
อืม
ครับผม
topic อย่างอย่างที่บอกก็คือเรื่องของการเมืองกับฟุตบอล
ครับ
เอ่อบ้านเราเนี่ยจะหาที่แบบว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยเนี่ย พอจะมีไหม
ขออนุญาตนึกก่อนแป๊บนึงนะครับ
สโมสรนะนะ
อืม ไม่มีเลยครับที่ที่กล้าพูดเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรครับมี กลุ่มทุน กลุ่มผู้มีอิทธิพล กลุ่มประสานงานกับ
อืมอืม
นายทุนแล้วก็ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆหรือในการที่จะเชื่อมกับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องฟุตบอล
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
มันก็เขาเรียกว่าอะไรครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นสิ่งที่หนีกันไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืม
แต่ถามว่า จะแยก
ได้ไหม
แยกได้ไหม
แบบว่าเอาเป็นแบบแบบเอาเป็นแบบคล้ายๆห้าสิบบวกหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> แบบเยอรมันได้ไหม
โอ้โห
แบบว่าแฟนฟุตบอลต้องไม่มีส่วนร่วมไม่ได้นะ
คือก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะว่าเราเราก็คือเรากลับหัวกลับหางไปแล้วอะ
ใช่
ใช่ปะ
แล้วแล้วอย่างหนึ่งคือมันมันมันของเรามีถ้าพูดให้มันดูดีนะเรามีความเป็นเอกลักษณ์
อ่าอ่าอา อ๋อ
ของตัวเองค่อนข้างสูง
โอ้โอ้อันนี้อันนี้อันนี้จารีตประเพณีนี่คุยกันลำบากแล้ว
<laughs> คือ
คุยกันลำบากอืม
คือถ้าจะพูดถึงแนวคิดทางการเมืองเนี่ยที่ที่ไทยมัน มันมันพูดยากมากครับเพราะว่าเรามีการห้าม
อืม
หลายๆอย่างในการเข้าไปใน
ก็จริงแหละก็จริงแหละ
สนามฟุตบอลใช่ไหมอย่างแบบถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของอิตาลีหรือของเยอรมันเนี่ยครับเขามีการแสดงออกในเรื่องของการเมืองแบบชัดเจนเลย
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นสโมสรลาซิโอเนี่ยคือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าลาซิโอเนี่ยมีความ เป็นฟาสซิสต์ค่อนข้างสูง
อ่าอ่า
ก็คือแนวคิดขวานิยม
อ่าฮะ
คือขวานิยมนี่คืออะไรขออธิบายนิดหน่อยนะครับคือเขาเรียกว่าเผด็จการนิยมอะครับหรือเชื่อในตัวผู้นำสูงสุดก็คือฟาสซิสต์เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
คือพวกเขาเนี่ยจะมีความเชื่อที่ว่าแบบชาติโรมันเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม อืม
แล้วก็เชื่อว่าเบนิโตมุสโสลินีเนี่ยคือผู้นำ
อืม
ชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาแต่ในเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปอันนี้อันนี้เราเปรียบเทียบอาจจะคล้ายประเทศไหนอันนี้ผมไม่รู้นะ
อืมอืม อืม อ่า
คือมันก็จะมีกลุ่มย่อย
อืม
ซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่โตขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขามีชื่อกลุ่มว่า Lazio Anti-Fascism
อืม
ก็คือเป็นกลุ่มพวก เยาวรุ่นน่ะ
อืม
ที่ขึ้นมาต่อต้านแบบพวกรุ่นพี่ที่แบบมีความเป็นขวาจัด
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่ายุคสมัยเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยน
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นที่เยอรมันใช่ไหมครับก็เชื่อไหมมีประชาธิปไตยในฟุตบอลด้วยนะ
อืมอืม
เมื่อปีที่แล้วผมเคยเขียนบทความเรื่อง แฮร์ธ่าเบอร์ลินเลือกประธานสโมสร
อ่า
เออเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าแบบประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นประชาธิปไตยจ๋าถึงขนาดแบบเลือกตั้งเลือกตั้งประธานสโมสรเนี่ยแฟนบอลเลือกนะ
อืมเหมือนบาร์เซโลนาอืม
ใช่ แล้วมีความเข้มข้นจัดถึงขนาดอดีตประธานเชียร์ที่เป็นอุลตร้าด้วยนะ
อืม
มาลงสมัคร
อืม
แข่งกับ ประธานสโมสร เก่าซึ่งเป็นนักการเมือง
อืม อืมอืม
ซึ่งแฟนบอลมีอิทธิพลมาก
อืม
เลือกตั้งให้ แกนนำเชียร์ที่เป็นอุลตร้าชนะ
อืม อืมอืม
สโมสรนั้นคือแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับ
อืม
คืออยากจะบอกว่ายังมีเรื่องการเมือง อีกเยอะที่ซ่อนเร้นอยู่ในฟุตบอล
ลึกลึกมากคือเมืองนอกเขาลึกเขาลึกแล้วกลับมาที่บ้านเรามันเหมือนเหมือนคนละ
ใช่
multiverse อะ
ใช่ครับ
อารมณ์แบบอืมอย่ามาพูดไม่น่าฟังไม่น่าเดี๋ยวมันจะมาทะเลาะกันเรื่องการเมืองกับฟุตบอลมันไม่ควรจะมาเกี่ยวข้องแต่ว่าเงิน
ก็ ใช่ ก็เหมือน
เงินสนับสนุนนี่ขอจากรัฐนะ แต่เลี่ยงบาลีเพราะว่าไม่อยากพูดเรื่องการเมืองในในฟุตบอล
ใช่ครับก็อย่างที
อืม่
พี่ชูเอ่ยมาตอนแรกก็คือ
อืม
การเริ่มต้นมันสวนทางกัน
อืมฮึ
มันมันก็เลย มันก็เลยเป็นคนละ way เป็นคนละแบบก็อย่างที่บอกว่าพูดให้มันดูดีก็คือ เราก็มีความเป็นเอกลักษณ์
จารีตประเพณี
<laughs> เรามีความเป็นไทยสไตล์
นั่นแหละมันมันก็เลยกลับมากลับมาถึงประเด็นหลักว่าทำไมสโมสรทุกวันนี้มันอยู่ไม่อยู่ยงคงกระพันแล้วก็ไม่ไม่มีความมั่นคงเดี๋ยวยุบเดี๋ยวอะไรมีปัญหาเรื่องเงินกันนะนะฮะ เรื่องของนี่แหละความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นนิยมแล้วก็
ใน ใช่ครับ
การทำฟุตบอลเพื่ออะไรบางอย่าง
ใช่ครับ
หวังผลอะไรบางอย่างนี่แหละบ้านเราเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่
อืม
แล้วผมเนี่ยมีความคิดอย่างหนึ่งคือเราเรา ไม่อยากใช้คำว่าเราเลยหน่วยงานที่ดูแลอาจจะดูแลอย่างไม่ทั่วถึงแล้วก็
เออ
การประชาสัมพันธ์ของตัวสโมสรต่างๆเองแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
อือฮึ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วครับเรื่องของคนยุโรปหรือคนทั่วโลกก็ตามเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของยอดขายตั๋ว
อืมอืมอืม
มากกว่ายอดลิขสิทธิ์
อ่าจริง
คือ
ใช่ อืม
เราจะเห็นภาพได้จากบุนเดสลีกาเนี่ยตั๋วปีมักจะหมดก่อนเพื่อนให้สิทธิ์คนท้องถิ่นเนี่ยเข้าสนามก่อนคนที่เป็นนักท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยเข้ามาวัดดวงเอาเพราะว่าคนท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆเนี่ยเขามีความสัมพันธ์และมีความสำคัญในการ
อืม อืม
support สโมสรท้องถิ่นมากกว่า
อืมอืมอืม
นักท่องเที่ยวครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกครับคือเขามีความหวงแหนในบ้านเกิดของเขาหรือถ้าพูดแบบเข้มข้นเลยก็คือถ้าเปรียบเทียบเป็นสงครามตัวแทนฟุตบอลเนี่ยแหละครับก็คือสงครามตัวแทนในการที่จะไปเจอกับเมืองต่างๆหรือพื้นที่ต่างๆในการต่อสู้กัน
อืม นี่แหละมันก็ มันก็ขมวดได้เป็นภาษาอังกฤษที่บอกว่าที่เราเราชอบพูดพูดกันตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไง ก็นี่ไงถูกต้องปะ
อืม ชัดเจนเลยครับ
ความเป็นชาตินิยมความเป็นเอกลักษณ์ของของตัวเอง
ใช่ครับ
โดยที่แบบว่ามีความชัดเจนแล้วก็เรื่องของแบบเอาสิ่งที่ตัวเองภูมิใจอ่ะมานำเสนอ
ใช่
นี่ไงซอฟต์พาวเวอร์ชัดเจนนะ
ใช่ครับ
อุตสาหกรรมก็ด้วยนะ
ใช่ครับ
รวมอยู่ในตรงนี้ด้วยนะอุตสาหกรรมฟุตบอลเราจะเห็นอุตสาหกรรมโรงงานอ่ะนี่คืออุตสาหกรรมฟุตบอลไงก็คือเมืองนั้นๆจะมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จะมีทีมฟุตบอลที่เป็นแบบว่าที่รู้ว่าเมืองเมืองนี้มีอยู่ในโลกใบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
อ่ะอ่ะถ้าถ้าเทียบกันความเป็นท้องถิ่นนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสองสโมสร
อืม
ที่มีความเป็นท้องถิ่นที่แบบคนเห็นภาพได้ชัดก็คือสโมสรการท่าเรือ
อืมอืมอืม
คือ
เออเอออันนี้
อืมคือ
อันนี้ถือว่า
ฟิลฟิล
ถือว่า feeling ได้นะอันนี้ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
ฟิล ฟิลฟิลมันคล้ายอะไรหรือเปล่าครับ feel มันคล้ายโบคาจูเนียร์
อืม เออใช่ใช่ใช่
กับริเวอร์เพจคือย่านย่านย่านท่าเรือเหมือนกัน
เออ
แล้วก็คนท้องถิ่นที่อยู่ตรงนั้นก็เชียร์สโมสรตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
feel เหมือนประมาณว่าการท่าเรือเนี่ยพ่อพ่อทำงานอยู่ในการท่าเรือ
อืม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 
หลานทำงานอยู่ในการท่าเรือ เลิกงานมา
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเขาก็ไปเตะบอลอยู่ในการท่าเรือ
อืม อืมอืม
เป็นนักเตะของการท่าเรือแล้วก็พอคนแถวบ้านเห็นหรือไปกินข้าวที่ร้านป้าอาหารตามสั่งก็บอกเอ้าเป็นนักบอลท่าเรือเหรอเออเออเดี๋ยวป้าไปเชียร์นะเอ้ย
อืม อืมอืม เออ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 
นี่ขายน้ำอยู่ข้างๆนี่เนี่ยไปเชียร์เนี่ยไอ้น้องเนี่ยมันมากิน
อืม
เราก็ไปเชียร์แล้วก็พาลูกพาหลานกันไปมันจึงเป็นที่ถึงที่มาที่ว่าคลองเตยอาร์มี่ไงพี่เพราะว่าไม่ว่าอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงที่ไปสนามการท่าเรือมานะครับ
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนบ่อนไก่คนทองหล่อคนเอกมัย หรือเป็นย่านๆนั้นที่อยู่ใกล้หรือแม้กระทั่งฝั่งสมุทรปราการที่
อืม อืม
ข้ามฟากมาที่ท่าเรือเองเขาก็มาเชียร์ท่าเรือเพราะว่าอะไรมันมีความเป็นท้องถิ่นนิยมสูงครับ
อืม อืม
คือมันจะมีถ้าเกิดใครเคยไปที่แพสเตเดียมนะครับอัฒจันทร์เนี่ยโซนหันข้างเนี่ยมันจะม
อืมี
สิ่งที่มันเขียนว่าสิงห์เจ้าท่าเราคือตำนาน
อืม
คือถ้าจำไม่ผิดท่าเรือเป็นสโมสรหนึ่งในสโมสรที่เก่าแก่
อ่ะ
มากๆและอยู่บนลีกสูงสุดในปัจจุบันนี้นะครับ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวมากมายแล้วก็ คนที่ทำงาน อยู่ในการท่าเรือเองหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนท้องถิ่นเองเขาก็มีความรู้สึกว่าผูกพันกับสโมสรแห่งนี้ไม่ว่าสโมสรจะขึ้นอยู่ในจุดสูงสุดหรืออยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยเขา
อืม
ก็พร้อมใจที่จะเชียร์เสมอ
อืม
ไม่ว่าเราจะเดินเข้าไปในย่านชุมชนของคลองเตยก็ตามก็จะมีสติกเกอร์การท่าเรือ
อืม อืม
มีคนใส่เสื้อการท่าเรือหรือแม้กระทั่งเอ้ยใส่เสื้อท่าเรือเหรอบ้านอยู่คลองเตยปะเนี่ยใช่
อืม อืม
เพราะว่าอะไรนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ในการแสดงออกในเรื่องของความเป็นท้องถิ่นนิยมอย่างชัดเจน
น่าใช่ใช่ใช่ อืม อืม
แล้วก็อีกสโมสรหนึ่งที่ผมจะยกขึ้นมาก็คือเมืองทองนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยโดยเฉพาะโซนพื้นที่ปากเกร็ดเนี่ยเขาก็ไปเชียร์เมืองทองกันเยอะ
อืม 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 อืม
แล้วผมเคยได้ยินเพลงที่เขาชอบแซวกัน
อืม
ว่าดินแดนคอนโดโตดินแดนคอนโดโตก็คือย่านเมืองทองเนี่ยมันมันมีเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอนโดเมืองทอง
อืม อสังหาอืม
ใช่ มีคอนโดที่แบบเป็นที่อยู่อาศัยของคนที่อยู่ในเมืองทองอ่ะแล้วเพลงมันก็ต่อได้ว่าดินแดนคอนโดโตคนที่นี่มีรถที่จอดไม่มี
อ่า
เนี่ยเป็นมันก็เป็นในหนึ่ง
<laughs> แซวเอาเรื่องจริงมาแซว
<laughs> มันเอามันมันคือเรื่องจริงเลยที่คนเขาชอบแซวกันว่าแบบ
เออ อืม
เอ้ยแม่งไม่มีที่จอดเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือตัวอย่างของเพลงที่สะท้อนความเป็นท้องถิ่นนิยมครับ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ก็ประมาณนี้ครับผม
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ผมว่าหลายๆทีมอยากจะเอาตามนะ
ใช่
ท่าเรือ
ก็สองสโมสรเนี่ยครับเป็น
อืม
inspiration ในการเชียร์
เออจริงใช่
ของพี่น้องหลายๆทีมทั่วประเทศ
อืมอืมนี่ถ้าตัดเรื่องแบบเรื่องของนายทุนอะไรทิ้งออกไปนะ
ครับ
แต่เอาเรื่องของ supporter ผมว่าท่าเรือกับเมืองทองเนี่ยผมว่าเจนจัดเรื่องนี้อยู่
คลาสสิกมากครับเป็น
ใช่ใช่ใช่
เป็นถึงแม้จะไม่ใช่คนในยุคบุกเบิกแต่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อือฮะ
เป็นคนที่พัฒนาการเชียร์ให้ฟุตบอลเนี่ยมีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
อ่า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 ฮะนะฮะ ก็นี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี แรกนะครับในเรื่องของ Liberate Football นะครับ
ครับผม
วิพากษ์ฟุตบอลแบบเสรีชนที่เราตั้ง topic ว่าการเมืองกับฟุตบอลมันแยกกันไม่ได้นะฮะ
ของแท้เลยครับแยกกันไม่ได้เลย
ของแท้เลยนะของแท้เลยนะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะครับก็กด subscribe รอไว้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับในช่องผมเองครับชุปรัชญาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Trip the system. I was born to raise against the fist in your face in the place, and I'm about to stop clearly. Know your enemy.